กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะทำเมนู ตับไก่ผัดพริกหยวกกันนะครับ ทำยังไงไปดูในคลิปได้เลยครับไปครับไป
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะกดไลค์
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องใส่น้ำมันหมูพร้อมกับหมูลงไปก่อนนะครับตามมาด้วยกระเทียมทุบประมาณ สี่ถึงห้า กลีบนะครับผม แล้วก็ตับไก่นะครับวันนี้ผมซื้อจากตลาดมายี่สิบบาทนะครับผมหั่นชิ้นตามชอบได้เลยนะฮะ ก็จะมีหัวใจมาให้ด้วยนะครับประมาณสอง สองดวงนะฮะ หัวใจไก่นะครับผมไม่ใช่หัวใจกระดาษนะครับ หลังจากนี้ก็ผัดให้ตับไก่ของเราสุกเลยนะครับ ตับไก่ของเราจะสุกยากหน่อยนะครับจะค่อยๆผัดไปนะฮะ เติมน้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับจะได้ทำให้ ตับของเราสุกเร็วขึ้นนะครับผมปิดฝาเลยนี่ ปิดฝาก็ช่วยให้ตับไก่สุกเร็วขึ้นเหมือนกันนะครับ อืมดู โอเค ประมาณนี้นะฮะเราก็ ใส่พริกหยวกลงไปเลยนะครับสีเขียววันนี้เป็นพริกหยวกนะฮะหรือพริกหวานนั่นเองนะครับ ซื้อมาสิบบาทนะฮะ ลูกละห้าบาทลูกน้อยนะครับผม หลังจากนี้ก็เติมน้ำสะอาดนะครับผมเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันดีกว่านะครับผมด้วยผงปรุงรสนะฮะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ เพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับด้วยพริกไทยป่นเล็กน้อย ปรุงตามนี้แล้วนะครับ ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะผัดให้พริกหยวกของเราสลดกว่านี้เล็กน้อยนะครับผมตอนนี้ยังแข็งอยู่นะฮะ เราจะค่อยๆผัดไปนะครับ ชิมดูนะครับว่ารสชาติโอเคหรือยังนะครับถ้ายังไม่โอเคเราสามารถเติม เติมได้นะฮะ ปรุงไป ชิมไปนะครับผม นี่ พอดีผมปรุงแล้วมันมันมันเป๊ะอะน้ำหนักคือชั่งเมื่อเช้าเลยนะฮะ <laughs> ขี้คุยขี้คุยแง่วบะเออ อ่าโอเคนี่แหละ ประมาณนี้นะครับผม ตักใส่จานพร้อมทานได้เลยนะครับกับเมนูตับไก่ผัดพริกหยวกนะฮะนี่โอ้โหกับข้าว หรือจะเป็นกับแกล้ม ก็ได้นะครับผม ช่วงนี้คิดถึงเพื่อนๆนะฮะช่วงนี้ เพื่อนสันก็ไปทำงานที่บ้านนู่นละไม่มีใครแวะมานั่ง จิบน้ำชาเลยนะฮะ พี่แซมเราก็ช่วงนี้ก็เอาอกเอาใจเมียอยู่นะครับ เบนซ์ไม่ต้องถามถึงนะฮะหายไปเลยนะครับ <laughs> ต้องพึ่งคุณสุพจน์นะฮะกับน้องทิพย์มงคลซะแล้วนะครับแบบนี้ ชอบก็กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้กันหน่อยนะครับลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ